สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับการรีวิว Wave Rider ทั้ง 3 เวอร์ชันนะครับผมก็เคยอย่างที่สัญญาไว้นะฮะว่า ทันทีที่ผมประกอบเวอร์ชัน1.0 เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูการเปรียบเทียบนะครับผมระหว่าง เวอร์ชัน1.0 2.0 แล้ว Ver.Ka นะครับผมว่า แต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียข้อด้อยกันยังไงบ้างนะครับผม โอเคนี่เริ่มจากเวอร์ชันแรกนะครับผม เวอร์ชันแรกอันนี้คือเวอร์ชัน1.0 หรือ MG ตัวแรกของ Zeta Gundam นะครับผม Wave Rider และส่วนตัวนี้คือ 2.0 ฮะ 2.0 <coughs> Master Grade นะครับผม และอันนี้คือเวอร์ชัน Ka ซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมประมาณต้นปีที่แล้วได้นะครับผมสำหรับ ตัว Z Gundam Ver.Ka นะครับผม ก็ถ้าพูดถึงข้อดีข้อย่อยของมันแต่ละอย่างเนี่ยเราจะบอกกันก็ไม่ถูกนะเพราะว่าในส่วนของการแปลงร่างเนี่ยต้องยอมรับว่าอย่างที่มีท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์ไว้นะฮะว่าเขาก็เก็บเซต้าเหมือนกันชุด คลาสสิกเนี่ยก็เก็บพวก Mark II เฮีย คุชิกินะครับผมแล้วก็เซต้า ในเวอร์ชันแรกเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่า จมูกยานเนี่ยมันจะต่างกันนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกันเลยคือเวอร์ชัน 1.0 กับ 2.0 เนี่ย ความใหญ่แล้วก็ความที่เป็น Flying Armor เนี่ย 2.0 จะกินขาดเลยนะครับผม นะฮะ คือ <coughs> detail หลายๆตัวเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าความโค้งมนความ เด็ดขาดของตัวเซต้าเนี่ย 2.0 จะกินขาดเลยนะครับผม สังเกตเห็นได้ชัดว่า ความใหญ่ของมันเนี่ยจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ ความคล่องตัวความกระฉับกระเฉงของมันเนี่ย 2.0 จะมีภาษีที่ดีกว่านะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับ 1.0 1.0 คือความที่ว่า มันงอกๆแงกๆคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่าโล่ตรงปลายจมูกยานเนี่ยมันแค่เป็นแค่เดือยโง่ๆเสียบตรงแค่ตรง cockpit ให้เข้ากับโล่ได้แค่นั้นนะครับผม แล้วบวกกับว่าความที่ว่า ตัว 1.0 เนี่ยมันไม่มีโครงในนะครับผม ถ้าเทียบกับตัว 2.0 หรือ Ver.Ka เนี่ย Ver.Ka เนี่ยมันได้ความที่ว่ามันเป็นตัว detail ที่ คุณ คาโตกิเนี่ยเขา ดีไซน์นะครับผมทำให้ตัว 2.0 กับตัว Ver.Ka เนี่ยมีความใกล้เคียงกัน แต่ถามว่ามีความใกล้เคียงอะไรบ้างเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมดูตรงส่วนที่เป็นพวก Flying Armor ตรงที่ผมเอามือจับเนี่ยเห็นไหม จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัว Flying Armor ของตัวเซต้าเนี่ย ตัว Ver.Ka เนี่ยจะให้ความแบบว่า เอาความที่เป็นข้อด้อยของ 1.0 กับ 2.0 เนี่ยมาพัฒนานะครับผมแต่ว่า เราจะเห็นได้ชัดเลยอะว่า <coughs> สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยคือ 2.0 กับ 1.0 เนี่ย 2.0 ภาษีดีกว่าเยอะเลยคุณผู้ชมนะฮะ คือ 2.0 น่ะ มันจะเป็นตัวที่แบบว่า ให้ความใหญ่ให้ความแบบว่า กระชับมือ แบบว่า ข้อต่ออะไรของมันเนี่ยรัดกุมกว่านะครับผม ถ้าเทียบกับ2จุดเอ Ver.Ka กับ 1.0 นะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องร่าง Mobile Suit เนี่ยผมยกให้ 1.0 เนี่ยยังคงเคารพความเป็นความคลาสสิกอยู่นะครับผม ส่วนตัว Ver.Ka เนี่ยผมรู้สึกว่า เขาอ้างอิงจากตัวงาน Metal Robot มากเกินไปหน่อยนะครับผม เพราะว่า พวกรายละเอียดพวก detail อะไรพวกนี้เหมือนเขาถอดมาจากตัวMetal Robot นะครับผมมาพอสมควรเลย แล้วก็เอามาดัดแปลงให้เป็นเวอร์ชัน Master Grade นะครับผม แต่ในเวอร์ชัน2.0 เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัว 2.0 เนี่ย ตัว 2.0 เนี่ย มันมีความใหญ่ของมันคุณผู้ชมเห็นไหมความใหญ่ของมันอะไรของมันเนี่ย มันกระฉับกระเฉงมากกว่า มันแบบว่ารัดกุมมากกว่านะครับผม นะฮะ นะครับ ก็สังเกตว่ามันจะมีพวก เดือย พวกสังเกตคุณผู้ชมจะเห็นเดือยเห็นไหมเดือยที่ติดกับโล่เนี่ยเห็นไหม มันสามารถที่จะสามารถแบบเชื่อมต่อกับ <coughs> ตัวเกาะไอตัวเจ้าไอโล่เนี่ย สามารถเชื่อมเป็นจมูกยาน แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อกับตัว Flying Armor ได้อย่างแบบว่า แน่นนะครับผมไม่มี การหลุดให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับผม นะครับผมแล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันเป็นงาน 2.0 นะงานเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับผม คือ มันได้ความใหญ่คุณผู้ชม แต่ว่าพอเวลาแปลงร่างเป็น Mobile Suit เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะกระโตกกระตากคือสูงโปร่งไปหน่อย เหมือนเป็ดนะครับผมสำหรับ Z Gundam อะนะ ครับ เทียบกับตัว Ver.Ka ครับ ตัว Ver.Ka เนี่ยผมรู้สึกว่า metallic อะไรของมันสวยงามนะครับผมคือพวก detail พวกรายละเอียดอะไรพวกนี้มันสวยงาม นะฮะเก็บรายละเอียดหมดว่าปีกเนี่ยมันจะต้องเป็นลายแดงดำนะครับผมแดงดำไม่ใช่แบบว่าเป็นแดงขาวล้วนเหมือนทั้งสองเวอร์ชันอย่างเวอร์ชัน1.0 กับ 2.0 เนี่ย มันจะเป็นปีกแดงเลยเห็นไหมแต่ว่าพอเป็นเวอร์ชัน Ver.Ka เนี่ย มันจะเป็นปีกแดงสลับดำนะครับผมก็คือให้ความเคารพกับ ตัวอนิเมะเพราะว่าอนิเมะมันจะเป็นแบบนี้เลย คือเป็นปีกแดงปนดำนะครับผมเป็นเหมือนว่า ปลายปีกเป็นสีแดง แต่ว่าเวลาโคนปีกมันอะ ต้นปีกอะมันจะเป็นสีดำนะครับผม นะฮะแล้วก็ ตัวโล่เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวโล่เนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนจะทำแบบว่า อ่อนๆไปหน่อยนะ เหมือนแบบว่า มันผมไม่รู้ว่ามันด้วยความที่มันเป็น detail อะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วก็ ตรงเนี้ย ตรงที่ผมเอานิ้วชี้เนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหมแต่ตรงที่เอานิ้วชี้เนี่ย มันสามารถเป็นเหมือนฐานยานได้นะครับผมเนี่ยในตรงที่ผมเอานิ้วโป้งชี้เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ย มันจะเป็นเหมือนที่ที่ตั้งชันยานได้ แต่พอเวลาเอาเข้าจริง ๆอ่ะ มันตั้งไม่อยู่หรอกคุณผู้ชม เพราะว่า มันพื้นมันไม่เท่ากัน แล้วก็เวลามันวางกับพื้นเนี่ย มันก็จะหดเอียงลงไปนะครับผม นะฮะแล้วก็ ตรงเนี้ยตรงที่ว่าFlying Armor กับโล่มันไม่เชื่อมต่อกันนะครับผมเพราะว่า คืออยู่ของใครของมันเลยนะครับผม เนี่ยคืออยู่ของใครของมันเลย มันให้ความรู้สึกแบบ คือต่างคนต่างหาที่ยึดเกาะเอาเองอะนะครับผมว่าตัวเองจะยึดเกาะได้มากแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ อย่าซนดิเฮ้ยแหมมีการหาเรื่องกันแล้วนะฮะ นะครับ คือต้องชี้แจงว่าไอตัว 2.0 เนี่ยผมเอาตัวอะไหล่โมจีนมาใส่ด้วยนะ เพราะว่าของตัวโมจีนที่เป็นพวกป้าดาบันหรืออะไรพวกเนี้ย มันสามารถใส่เข้ากับตัว 2.0 ได้นะครับ นะฮะ เทียบกับตัว Ver.Ka เนี่ย Ver.Ka เนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ ทุกส่วนมันแน่นนะ ทุกส่วนมันแน่นแล้วก็มีน้ำหนักเบา แต่ว่า ด้วยการที่มันแปลงร่างเป็นยานเนี่ย พวกรายละเอียดอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันยังให้ความที่แบบว่ามั่นคงเหมือน 2.0 ไม่ค่อยได้ แต่ว่าเรื่องรายละเอียดอะไรพวกนี้ ต้องให้เขานะครับผม เพราะว่า รายละเอียดของพวกตัว detail พวกปีกอะไรพวกนี้มันให้มาครบเลย แล้วก็ส่วนมากจะไม่มีสติกเกอร์ติดนะครับผม เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกที่เป็นสีหลาย ๆ สีมาผสมกันอยู่ในตัวเดียวนะครับผม นะฮะ โอเคมาถึงตัว นี้ดีกว่าที่เพิ่งจะต่อไปสดๆร้อนๆนะครับผม 1.0 นะฮะยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลย จมูกยานหลุดเลยเห็นไหม ผมถึงบอกว่าข้อเสียของมันก็คือเหมือนกับว่า มันไม่มีอะไรที่ยึดเกาะได้คุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นล้นๆอย่างนี้เลยเห็นไหม นะฮะ เนี่ยมันเป็นล้นๆอย่างนี้เลยแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเหมือนตัวต้นฉบับที่เคารพต้นฉบับมากอะนะฮะผม คือมันมีจุดที่เชื่อมโยงกันแค่2จุดคือจุดนี้ นะฮะกับจุดนี้ เนี่ยกับจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกับจุดนี้แค่นี้เอง ในการเชื่อมต่อนะครับผม ในการเชื่อมต่อซึ่งเชื่อมต่อกับอะไรนี่เชื่อมต่อกับอันนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมเนี่ยที่ผมให้เห็นรูสี่เหลี่ยม ที่อยู่ บนเขาของเซต้า เนี่ยมีคือจุดนี้ แล้วก็ไอจุดที่เป็นเดือยตรงประมาณ cockpit เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมเอานิ้วชี้เนี่ย แค่นี้จริงๆนะครับผมในการที่จะเชื่อมต่อจมูกยานให้เข้ากับตัว Wave Rider นะฮะ ซึ่ง ไอ้ตรงจุดเนี้ย มันไม่ได้ช่วยทำให้ตัวจมูกยาน Wave Rider มีความมั่นคงอะไรเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาเราใส่ไปใช่ป่ะ เวลาเราใส่ไปตรงๆอย่างเงี้ย พอเวลาใส่ไปปุ๊บอะตรงนี้มันจะเอียงลงคุณผู้ชม พอมันเอียงลงเอียงลงอย่างงี้ปุ๊บ พอมันเสียบเข้ากับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้มันจะหลุด เนี่ยตัวนี้มันจะหลุดนะกล้องมันไม่โฟกัสแล้วนะ พอตัวนี้มันหลุดปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันก็คือรับหน้าที่ตัวเดียวเลย รับหน้าที่ในการที่จะ จมูกยาน Wave Rider จะหลุดไม่หลุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับผม ซึ่ง อย่างที่คนมีไอ้ท่านไอ้ผู้ติดตามท่านหนึ่งเขาบอกไว้ว่า mechanic รายละเอียดของตัว 1.0 มันง่อยมากนะครับผม ในการที่จะแปลงเป็น Wave Rider เนี่ยมันง่อยมันง่อยแบบจัดๆเลยนะครับผม แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันทำให้แบบว่า ถ้าคุณเก็บสายคลาสสิกหรือเป็นคุณเป็นแฟนเซต้าจริง ๆ เนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่แฟนเซต้าหรือว่าอยากซื้อหุ่นมาต่อเล่นเนี่ย แนะนำให้ซื้อเวอร์ชัน2.0 หรือไม่ก็ Ver. Car ไปเลยซะดีกว่า เพราะตัว 1.0 เนี่ยมันให้เหมือนกับความว่า เป็นเหมือนตัวทดลองทำอ่ะคุณผู้ชมว่า เออ ถ้ามันแปลงร่างได้จริง ๆ เนี่ย มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม เวลามัน แปลงร่างมันงอกแงกมากน้อยเพียงใดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ คือเหมือนแบบว่า มันใส่ได้ไหมมันใส่ได้คุณผู้ชม แต่ว่าเวลาใส่อ่ะเราต้องใจเย็นกับมันมากๆอ่ะนะครับผมเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่นะฮะ เนี่ยสมมุติว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะใส่คุณผู้ชมดูนะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งคลิปไว้งี้แป๊บหนึ่งคลิปอาจจะมืดแป๊บหนึ่งนะฮะแต่ผมกำลังจะใส่ให้คุณผู้ชมดูแป๊บหนึ่ง คือด้วยความที่ว่าหุ่นอ่ะ มันเป็นหุ่น เวอร์ชั่นแรกคุณผู้ชมเวอร์ชั่นแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะมี Master Grade หลาย ๆ ตัวออกมาให้เราได้ลิ้มลองนะผมหลายๆเวอร์ชันอะ อะไรหลาย ๆ อย่างอะของมันเลยเราต้องแบบว่ามาลองผิดลองถูกต่อดูดูคู่มือแล้วดูคู่มืออีก บางทีคู่มือก็ไม่ได้ช่วยทำให้มันดูดีขึ้นมาเลยฮะ นะครับผม นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมต่อได้แล้ว แต่ว่า เรื่องความมั่นคงความอะไรของมันเนี่ย มันไม่มีเลย คือเหมือนแบบว่า มันพร้อมที่จะหลุดตลอดเวลา ไม่รู้ว่า มันจะมีความพร้อมของมันมากแค่ไหนนะครับผม โอเค เสร็จแล้ว เนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหม นี่ตอนนี้ผมต้องเอามือสองนิ้วเนี่ยประคองโล่ไว้นะ ไม่อย่างนั้นถ้าผมปล่อยเนี่ยจมูกยานตัวเนี้ยจะหลุดทันทีนะครับผม ก็นั่นแหละเพราะผมถึงบอกว่า ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนเซต้าหรืออะไรจริงๆเนี่ย ก็ซื้อมาลองเล่นได้ ส่วนอื่นนะผมถือว่ามันก็พอแบบงอกๆแงกๆได้ในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็น 1.0 เนี่ย น้ำหนักมันจะเบานะครับผม เมื่อเทียบกับ 2.0 หรือเวอร์ชัน Car เนี่ย ตัว 1.0 เนี่ยถือว่าเบามากนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวผมวางปุ๊บแม่งหลุดแล้วเห็นไหม <coughs> นะฮะผมจะไม่พูดถึงร่าง Mobile Suit นะเพราะว่าร่าง Mobile Suit เนี่ยมันเป็นร่างพื้นฐานของคนที่ต้องประกอบเสร็จอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ ซึ่ง 2.0 เนี่ยมันมีน้ำหนักที่ ผมเรียกว่าพอดีมือนะครับผม พอดีมือแล้วมันสามารถเล่น action base อะไรก็ได้เพราะว่า ปีกตัวนี้มันมั่นคงมากเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับโล่มันมีตัวยึดแกนตรงโล่ตรงเนี้ยที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยมันจะมีตัวยึดแกนอยู่ นะครับผมมันจะมีตัวยึดแกนถ้าเรามองเห็นจากด้านข้างเนี่ยเราจะมองเห็นอยู่นะฮะ เมื่อเทียบกับไอตัว Ver.Ka เนี่ย Ver.Ka มันมีน้ำหนักที่หนักนะครับผมแต่ว่ามันมีความมั่นคงมากนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็รู้สึกว่า ความคล่องตัวความอะไรของมันความปราดเปรียวของมันเนี่ยก็มีแต่ว่า ให้ความมั่นคงเหมือนกับตัว 2.0 ไหมผมว่าไม่นะครับผม นะฮะยังปืนหายไปไหนวะ ตัว 2.0 นี่ผมเอาอะไหล่จีนมาใส่นะเพราะว่าอะไหล่แท้เนี่ยมันก็เริ่มหายไปตามกาลเวลานะครับผม นะครับ โอเคก็คงจะประมาณนี้สำหรับการเปรียบเทียบ Wave Rider ทั้ง3เวอร์ชันนะฮะ ผมอาจจะพูดแบบงานเปรียบเทียบที่แบบดู เผาๆดูรีบๆนะเพราะว่า คือต้องเข้าใจอะว่างาน Master Grade อะมันเป็นงานที่แบบว่าคนส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันเยอะนะผมเพราะว่างาน Master Grade มันก็เป็นงานที่แบบ เป็นงานสายหลักของตัวกันพาอยู่แล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าตัวพื้นฐานจริงมันจะเป็น high grade หรืออะไรก็ตามแต่นะแต่ว่า Master Grade เนี่ยมันก็คือ งานที่แบบว่าเราสละเงินอีกนิดหน่อยเราก็สามารถที่จะ เล่นในสเกลที่มันสูงกว่านี้แล้วก็มีรายละเอียดที่มันมากกว่านี้นะครับผม นะครับ ก็อย่างที่บอกกันนะว่าช่วงนี้ผมอยากจะทำคลิปรีวิวซะส่วนใหญ่เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงปลายปีนี้เกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการนำเสนอ Wave Rider ทั้ง3เวอร์ชันนะครับผม ซึ่งมีเวอร์ชัน 1.0 2.0 แล้วก็ Ver.Ka นะครับผม ซึ่ง 1.0 ก็จะผลิตในปี 1996 นะฮะแล้วก็ 2.0 ผลิตในปี 2004 แล้วก็ Ver.Ka ผลิตในปีที่แล้วก็คือปี 2023 นะครับผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบวันเวลาเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า 1996 กับ 2004 เนี่ยมันห่างกันไม่เยอะนะถ้าพูดกันจริงๆก็ห่างกันประมาณ 7-8 ปีได้นะครับผมแต่ว่า เวอร์ชัน 2.0 ไป Ver.Ka เนี่ย 2004 ไป 2023 เนี่ยก็เกือบจะ 19 ปีนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า ในเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับการแปลงร่างเป็นหลักนะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่ามีคนคิดเห็นเหมือนผมไหมว่าเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยมันแปลงร่างแล้วมันดูเทิดทมันดูเหมือนแบบ คือต้องเข้าใจว่าเซต้ามันไม่ใช่ตัวที่มันสูงโปร่งขนาดนั้นนะคุณผู้ชมมันไม่ได้สูงแบบ เหมือนนูเหมือนยูนิคอร์นอย่างนั้นอ่ะคือเซต้ามันมีความท้วมความล่ำของมันก็คือ ให้ความรู้สึกเหมือน 1.0 นะฮะแต่ว่าเวอร์ชัน 2.0 เนี่ย มันให้ความรู้สึกแบบ คือเขาเอาใจเรื่องด้านการแปลงร่างเป็น wave rider นะครับผมแต่ว่าเรื่องพอแปลงร่างเป็น mobile suit เนี่ยมันก็แบบ รสนิยมใครรสนิยมมันนะ แต่ว่าถ้าพูดเขาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ในบรรดา3ตัวทั้งหมดเนี่ยผมชอบ 2.0 ที่สุดเลยในการแปลงร่างนะครับผมเพราะว่า ดีไซน์การแปลงร่างของ 2.0 เนี่ยมันให้ความละเอียดดีนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า วิธีการแปลงร่างของ 2.0 ไม่ยุ่งยากนะครับผมเราสามารถถอดไอ้ตรงจุดนี้ได้เนี่ยจุดเนี้ย นะครับผม ตรงจุดเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเดือยที่สามารถถอดต้นขาออกแล้วก็ไป พับเป็นเหมือนขาไอพ่นได้แขนก็เช่นกันนะครับผมเพราะว่าแขนมันสามารถ ถอดตรงข้อต่อตรงนี้เพื่อทำเป็นไอพ่นได้เช่นกันนะครับผม ถ้ามีเวลาเนี่ยผมอยากจะซื้อตัว 2.0 มาลองต่ออีกรอบนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่า 2.0 อ่ะมัน mechanic มันดีนะครับผมแต่ว่า ข้อเสียมันมีไหมมันมีฮะข้อเสียคือมันเหมือนกับว่า <coughs> รายละเอียดหลายๆอย่างอ่ะคือว่า เดือยพลาสติกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นพลาสติกที่แบบว่ามันนิ่ม มันไม่เชิงนิ่มหรอกมันแข็งพอแล้วมันแข็งมากๆเนี่ยมันก็จะฝืนนะครับผม ฝืนในการแปลงร่างนะฮะ ส่วนไอตัว Ver.Ka เนี่ยผมต้องบอกว่า Ver.Ka เนี่ยผมรู้สึกว่า คนออกแบบเนี่ยอย่างคุณคาโตกิเนี่ยเขาใส่ความเป็นดีไซน์ของเขามากนะผมโดยไม่ได้อ้างอิงหรือผมไม่แน่ใจว่าเขาได้อ้างอิงความเป็นอนิเมะหรือความเป็นเวอร์ชั่นคลาสสิกบ้างหรือเปล่านะผมแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเนื้อมันเป็นเนื้อพลาสติกเนียนนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อสติกเนียนพลาสติกเนียนขาวมุกนะครับผม มันทำให้ความรู้สึกว่าเซต้าตัวเนี้ย มันก็คือ Z Gundam ที่เราคุ้นเคยแต่ว่า ด้วยความที่ว่า ระบบแปลงร่างของมันเนี่ยมันยังมีหลายๆอย่างที่ผมยังบอกไม่ถูกว่า มันมีอะไรที่มันยังสู้ 2.0 ไม่ได้นะ ผมก็เลยอยากให้คุณผู้ชมไปลองซื้อเวอร์ชันคามาลองต่อดูนะครับผมเพราะว่า หลายๆสำนักหลายๆ channel หลายๆช่องเนี่ยเขาก็ทำการรีวิวการแปลงร่างให้ดูแล้วแล้วก็ให้ความรู้สึกกันไปแล้วผมก็เลย อยากให้คุณผู้ชมไปลองศึกษาดูนะครับผมสำหรับ ตัว Ver.Ka ในการแปลงร่างเป็น wave rider ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการนำเสนอทั้งหมด wave rider ทั้ง3เวอร์ชันนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ